นะครับสวัสดีครับ นะฮะวันนี้มาคุยในเรื่องของ เช่าทรัพย์นะครับนะฮะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นนะครับ <coughs> บ่อยครั้งนะครับก็เกิดเป็น คดีมีปัญหาข้อพิพาทกันนะครับ ผู้ที่ถูกฟ้องถูกดำเนินคดีก็จะเป็นผู้ให้เช่านะครับหรือ ผู้เป็นเจ้าของหรือเป็น ลูกน้องหรือเป็นผู้จัดการผู้ดูแลทรัพย์สินของ นะครับของผู้ให้เช่านะครับก็ มีคดีขึ้นสู่ศาลอยู่มากพอสมควรนะครับคดีลักษณะนี้นะครับนะฮะ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในลักษณะที่ผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่านะครับไม่จ่ายค่าเช่า นะครับพอไม่จ่ายค่าเช่า1เดือน2เดือน หรือบางทีอาจจะหายไปเลยนะครับไม่อยู่นะครับหายไปนะครับ ก่อนออกไปก็มีการล็อกกุญแจอย่างดีนะครับ ผู้ให้เช่าก็ไม่สามารถเข้าไป ได้นะครับ <coughs> ปัญหาเกิดขึ้นนะครับถ้าตัวผู้ให้เช่าเนี่ยเขา ตัดกุญแจนะครับหรือพังหรือต่างๆเข้าไปแบบเนี้ย เข้าไปยึดครองทรัพย์สินนะครับเอา ทีวีตู้เย็นนะครับยึด ออกมานะครับแล้วก็ ตัดน้ำตัดไฟนะครับ ไม่ได้รับประโยชน์นะครับจากทรัพย์ส่วนกลางนะครับ ทำมาหลายอย่างครับอย่างเนี้ยถามว่า จะมีความผิดฐานบุกรุกกันหรือไม่นะครับเช่นเป็นต้นว่าค้างชำระค่าเช่า2เดือน3เดือนนะครับไม่ชำระค่าเช่า นะครับผู้เช่าก็เลยผู้ให้เช่าเลยกลับเข้ายึดครองทรัพย์สินนะครับ ใส่กุญแจล็อกกุญแจนะครับเอาลูกบิดร้อยโซ่ต่างๆนะครับนะฮะ <coughs> ตัดน้ำตัดไฟนะครับถอดเครื่องรับ สัญญาณโทรศัพท์ต่างๆไปนะครับ ถามว่าเช่นนี้ อาจจะมีความผิดหรือไม่นะครับ นะฮะรูปเรื่องก็คือเป็นต้นพอจะเกิดเรื่องแล้วนะครับเป็นต้นว่านะครับผู้เช่าก็จะบอกว่าเนี้ยกุญแจพังเสียหายประตูเสียหายนะครับห้องนี้นะครับทรัพย์สินเสียหายไปหลายรายการอีกทั้งทรัพย์สินสร้อยคอนะครับเงินสด พระเครื่องต่างๆเนี่ยสูญหายไป นะครับท่านให้ใครมารื้อมาค้นเป็นลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวอะไรต่างๆนี้ท่านได้เข้ามาได้ทำถ่ายบันทึกวิดีโออะไรไว้หรือเปล่าครับเขาเสียหายเยอะนะครับก็เลยแจ้งความ ดำเนินคดีกับผู้ให้เช่าถ้าเกิดผู้ให้เช่าไปเองนะครับ หรือเป็นลูกน้องหรือเป็นผู้จัดการเป็นผู้ ดูแลอาคารรักษาทรัพย์นะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะครับ ถามว่าลักษณะแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นเยอะไหมครับลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมากครับนะครับเกิดขึ้นเยอะสำหรับท่านที่มีอาคารนะครับหรือเจ้าของหรือห้องให้เช่าเนี่ย เรามาดูหลักกฎหมายเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าหลักกฎหมายเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า นะครับเอาของของเราให้คนอื่นเช่าแท้ๆนะครับ ห้องราคา นะครับสูงครับให้เช่าในราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับทำไมต้องถูกดำเนินคดีมีช่องหรือมีช่องทางหรือมีอะไรที่จะดำเนินคดีได้หรือไม่ สำหรับผู้เช่าก็น่าเห็นใจครับนะฮะเราจะซื้อห้องอะไรก็ไม่มีเงินก็มาเช่าเขานะครับติดค้างชำระค่าเช่าก็สามารถที่จะมาชำระหรือมาเคลียร์กันได้นะครับไม่น่าจะถึงขนาด บุกรุกเข้าไปนะครับที่หลับที่นอนเอกสารต่างๆนะครับพระต่างๆก็สูญหายพังหมดนะครับเข้ามา ไม่ทำเอกสารไม่ทันจัดเก็บอะไรไว้ให้ดีสูญหายหมดใครรับผิดชอบนะฮะก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับวันนี้ผมเอาในฝั่งของผู้ให้เช่าก่อนนะครับมาดูว่าในฝั่งของผู้ให้เช่าเนี่ยเรามีหลัก หรือมีจุดอะไรที่ทำให้ ผู้ให้เช่าเนี่ยเกิดอำนาจในการเข้าครอบครองทรัพย์สินบ้าง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยครับเรียบร้อยครับห้องเช่านี่ผู้เช่าไม่รู้ไปไหนครับ2 เดือน 3 เดือนก็กลายเป็นห้องเก็บของของผู้เช่า นะครับเช่าไว้เก็บของ นะครับไม่เจอตัวเลยแบบนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ หลักกฎหมายที่มันเป็นคดีกันมันเป็นเพราะว่านะครับคือจริงๆแล้วนี่อำนาจหรือความยินยอมเนี่ยบางประการเนี่ยไม่ก่อให้เกิดความผิดอาญาถ้าความยินยอมนั้นไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะครับไม่ขัดต่อศีลธรรมบางประการนะครับนะฮะ เช่นยินยอมให้มีการทดลองความแข็งแกร่งหรือความเหนียวนะครับของร่างกายนะครับเล่นของต่างๆพวกนี้ถ้ายอมให้คนเนี่ย ทดลองกันมากๆนะครับบ้านเมืองก็จะเกิดความไม่สงบนะครับพอเกิดไม่เหนียวขึ้นมาก็จะเป็นดำเนินเป็นคดีขึ้นมานะครับกฎหมายเลยบอกว่าอย่างเนี้ยมันขัดต่อความสงบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทางแพ่งเรื่องนี้เป็นสัญญาทางแพ่งนะครับ เป็นข้อตกลงระหว่างผู้เช่าและผู้ให้เช่าเนี่ย สามารถตกลงมาแต่ตอนต้นได้เลยครับว่าหากวันภายหน้าสืบไปเนี่ยผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่านะครับ นะผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่าเนี่ย นะฮะผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ที่จะเข้ายึดทรัพย์สินนะครับเข้าครอบครองล็อกกุญแจตัดกุญแจนะครับตัดน้ำตัดไฟนะครับปิดช่องทางเดินต่างๆนะครับตัดเครื่องรับโทรศัพท์ต่างๆไม่ให้ได้รับประโยชน์ปิดทางต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เข้าไปแล้วเนี่ยถามว่า มีการยินยอมนะครับนะในตอนต้นยินยอมแล้วนะครับ ต่อมาภายหลังเนี่ยครับตัวผู้เช่าเนี่ยเขา ไม่ชำระค่าเช่า นะครับผู้ให้เช่าก็เลยบอกว่าไม่ชำระค่าเช่าก็หลักกฎหมายก็บอกเลิกสัญญาเช่าไป นะครับแล้วเขาก็กลับเข้าครอบครองทรัพย์สินที่ตามคำมั่นที่ตัวผู้เช่านะครับ ได้ให้คำสัตย์ไว้ว่าเขาจะยอมทำตามนั้น แต่พอถึงเวลาครับเขาไม่ยอมนะครับอาจจะไม่ได้กฎหมายแล้วเขาไม่ยอมเขาบอกเขาไม่ยอม วันนั้นใช่แต่วันนี้เขาไม่ยอมให้คุณเข้ามา ตัดกุญแจเข้ายึดเข้าครอบครองคือเขาไม่ยอม อย่างไรก็ไม่ยอมถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามาจริงก็ต้องถูกดำเนินคดี นะครับตัวผู้ให้เช่าก็ไม่คิดว่าตนเองเนี่ยจะมีความผิดเพราะคุณยอมมาแล้วและทรัพย์เป็นของเราแท้ๆ นะครับอยู่ฟรีสิครับอย่างนั้น ค่าเช่าก็ไม่ชำระ ก็เลยเข้าไปทำการ ล็อกทำการยึดทำการตัดทำการทำหลายอย่างครับ น่าจะเกิดปัญหาขึ้นเขาดำเนินคดี อย่างนี้ถามว่า อำนาจในทางแพ่งของผู้เช่ามีไหมของผู้เช่ามีไหมครับอำนาจในทางแพ่งของผู้เช่าก็มีอยู่ในขณะที่เขายินยอมนะครับแต่ในวันที่คุณมาดำเนินการนี่เขาไม่ยอมแล้วนะครับ หลักกฎหมายตรงส่วนนี้ ผู้ให้เช่าอาจสุ่มเสี่ยงที่จะมีความผิดฐานบุกรุกได้ นะครับเพราะว่าเป็นการละเมิดนะครับหรือเป็นการที่จะ การครอบครองกฎหมายในคุ้มครองการครอบครองของผู้เช่าเป็นหลักนะครับนะฮะหรือเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการกระทำโดยทำให้การครอบครองหรือเป็นการรบกวนการครอบครองของเขา นะครับเข้าไปนะครับใน อสังหานะครับหรือในเคหะของต่างๆเนี่ยกฎหมายก็จะมีบทกฎหมายเขียนไว้นะครับนะ พอเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวผู้ให้เช่าเนี่ยก็อาจจะมีความผิดจุดแรกก่อน จุด2เข้าไปแล้วเนี่ยครับทรัพย์สินก็เสียหายไปรื้อนู่นรื้อนี่ ก็อาจจะทำให้ทรัพย์สินบางประการเขาพังเขาเสียหายนะครับทีวีต่างๆเขาเสียหายนี่อาจจะมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์อีก นะครับเข้าไปแล้วก็บอกเขามีพระเครื่องอยู่มีทองมี สร้อยคอมีเงินสดตู้เซฟต่างๆของเขาหายไปเนี่ยใครรับผิดชอบ นะครับอันนี้ก็ผิดอีก นะครับผิดอีกนะครับพอไปรู้บทชการตามมาตรา360เท่าไหร่ครับ65ใช่ไหมครับบุกรุกนี้ยอมความไม่ได้ในบางกรณี นะครับเช่นเป็นกรณีของการไปทำลายเป็นการบุกรุก2คนโดยมีอาวุธกลางคืนหรือบุกรุกโดยการใช้กำลังประทุษร้ายต่างๆนี่ก็ยอมไม่ได้ก็ โทษถึง5ปีนะครับถึง5ปีนะครับมันก็เป็นเรื่องหนักไปนะครับขึ้นศาลจังหวัด นี่คือความสุ่มเสี่ยงที่เกิดขึ้นสำหรับตัวผู้ ให้เช่านะครับทีนี้ผู้ให้เช่าจะมีทางออกแบบไหน ก็ผู้ให้เช่าเนี่ยครับถ้าได้มานะครับทราบนะฮะตัวข้อกฎหมายบางประการแล้วก็จะมีทางออกในเริ่มต้นทางออกมี2กรณีคือถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้นะครับผู้ให้เช่าก็ควรจะมีบันทึกข้อตกลงบางประการไว้นะครับกับตัวผู้เช่า นะครับผู้ให้เช่าเช่นมาทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ว่าเนี่ยไม่เป็นไรที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับก็เอาข้างหน้าแล้วกันข้างหน้าก็อย่าผิดนัดแล้วกันก็ทำบันทึกไว้หน่อยถ้าเกิดข้างหน้าผิดอีกก็ ให้ผมเข้าปฏิบัติตามนี้นะฮะ เนี่ยเคยมีนะฮะลักษณะแบบนี้ฎีกาตัวหนึ่งนะครับ มีฎีกาฉบับหนึ่งนะครับนะฮะรู้สึกปี41นะครับบอกว่าอย่างเนี้ยบันทึกข้อตกลงฉบับเนี้ยใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับและบันทึกข้อตกลงฉบับดังกล่าวนี้ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีนะครับก่อให้เกิดสิทธิของตัวผู้ ให้เช่านะครับตามบันทึกข้อตกลงตัวนี้ นะครับ พอเขาไม่ชำระในตอน2เนี่ย ก็เข้าปฏิบัติตามข้อตกลงที่อยู่ในบันทึกนี้ได้นะครับทำได้นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าทำตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย ข้อตกลงหรือข้อยินยอมของผู้เช่าที่ว่าเขายอมให้เข้ายึดครองทรัพย์สินเข้าล็อกกุญแจเข้าเปลี่ยนกุญแจตัดน้ำตัดไฟ นะครับถอดเครื่องรับสัญญาณพวกนี้นะครับ พวกนี้ทั้งหมด นะครับ ไอความยินยอมเช่นว่านี้นะครับ ระบุลงไว้ในสัญญาเช่าไปเลยนะครับ ระบุใส่ไปในสัญญาเช่าเลยนะครับ นะฮะ พอถึงกำหนดปั๊บเขาไม่ชำระค่าเช่าพอไม่ชำระค่าเช่า เราก็บอกเลิกสัญญาเช่านะครับนะบอกเช่นกำหนด560บอกกำหนดเวลา ประมาณกำหนดเวลา15วัน อย่าให้น้อยกว่า15วัน ก็เป็นการบอกเลิกสัญญาเช่ากำหนดเวลาให้เขาชำระค่าเช่าถ้าเกิดเขาไม่ชำระค่าเช่าก็บอกเลิกสัญญาเช่าบอกเลิกสัญญาเช่าก็ กลับครอบครองทรัพย์สินพอกลับครอบครองทรัพย์สิน ตอนนี้เขาไม่ยินยอมพอเขาไม่ยินยอมเรายก ข้อที่เขาเคยยินยอมไว้ในสัญญา ใช้อำนาจทางแพ่งนะครับที่กำหนดไว้ในสัญญาเนี่ย ปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ล่วงหน้าเนี่ยครับ ได้นะครับอันนี้คือได้ที่ทำให้เกิดสิทธิ์ของตัวผู้ให้เช่านี่ นะครับใช้สิทธิ์ทางช่องทางนี้ อันที่หนึ่งคือไม่ผิดบุกรุก ส่วนจะมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตอนที่ท่านเข้าไปนะครับถ้าเกิดท่านบอกยังไงอะได้ฟังมาแล้วนะครับเห็นทนายบอกว่ามันไม่ผิดท่านฟังนะครับมันมีบุกรุก มันมีทำให้เสียทรัพย์มีลักทรัพย์นะครับท่านมีอำนาจก็จริงอยู่แต่ถ้าเกิดท่านเอาทรัพย์เข้าไปนะครับก็ต้องไปดูว่าข้อตกลงนั้นรวมถึงการเข้ายึด ทรัพย์สินหรือเปล่าถ้าเกิดมันมีก็อาจจะมีปัญหาว่าเช่นไปเอาพระของเขาในราคาที่สูงก็จะเกิดปัญหา นะครับอย่างนั้นก็อาจจะมีข้อหาในเรื่องของ การลักทรัพย์ตามมาทำให้เสียทรัพย์ตามมานะครับตู้เย็นนะครับ เครื่องโปรเจคเตอร์ต่างๆเขาหลายอย่างถ้าสมมติเป็นอาคารใหญ่ห้องใหญ่นี่เรามองในเรื่องของอาจจะถ้าท่านมองห้องเช่าเล็กๆท่านอาจจะมองไม่เห็น มองห้องเล็กๆอาจจะมองไม่เห็นห้องเช่า เล็กๆนักศึกษาอยู่อาจจะมองไม่เห็นภาพถึงความเสียหายแต่ถ้าเกิดเรามอง ภาพใหญ่เป็นการเช่าอาคารสำนักงานต่างๆกันเนี่ยก็จะเห็นถึง ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นของการเข้าไปยึดครอบครองทรัพย์สินลักษณะนี้อันก็สรุปได้ว่าเบื้องต้นนะครับนะฮะเวลาทำสัญญาเช่านี่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับผู้ให้เช่าต้องถูกดำเนินคดีลูกน้องหรือผู้ดูแลผู้อาคารจัดการทรัพย์สินของตัวผู้ ให้เช่าเนี่ย นะครับ ได้มีความผิดทางอาญาก็มีบันทึกข้อตกลงมี ความยินยอมของตัวผู้เช่าเนี่ยระบุไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับถ้าไม่มีทางแก้ก็ต้องมีการทำบันทึกไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการบุกรุกในส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ท่านก็ต้องเคลื่อนย้ายหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เป็นไปตามสภาพของมันให้มีความเสียหายน้อยที่สุด นะครับในกรณีของความผิดฐานลักทรัพย์ท่านควรจะมีการ เหมือนตำรวจตรวจค้นนะครับนะฮะก็ควรจะมีการบันทึก วิดีโออะไรไว้ให้ประกอบด้วยว่าตอนท่านเข้าไปมันมี อะไรบ้างเป็นหลักฐานนะครับบางทีท่านเข้าไปเขาไม่อยู่แบบนี้ก็กล่าวอ้างได้ว่าทรัพย์นั้นสูญหายนะครับ ในบางตอนแรกเขาไปแจ้งความเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีเอกสารหลักฐานซึ่งแสดงว่าเขามีทรัพย์สิ่งนั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเขาทำได้เขาอาจจะแจ้งความไว้ภายหลังก็อาจจะไม่มีเอกสารหลักฐานว่าเขามีทรัพย์นั้นก็ได้ อาจจะไม่มีเอกสารหลักฐานว่าเขามีสร้อยคอหนัก5 บาท 10 บาทอยู่ก็ได้นะครับไม่มีหาไม่ได้ครับก็มีเหมือนกันนะครับอันนั้นก็เบื้องต้นก็ควรจะในเรื่องของ ข้อหาแรกผ่านไปได้ข้อหา2ในเรื่องของการ ทำให้เสียทรัพย์ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าเคลื่อนย้ายแล้วก็ในข้อหาที่3ก็คือข้อหาลักทรัพย์ก็ พยายาม มีการบันทึกหรือทำหลักฐานให้เรียบร้อยนะครับในกรณีที่ผู้เช่าเขาอยู่นะต้องระมัดระวังไปล็อกไปคล้องกุญแจอาจจะมีความผิด ฐานเสรีภาพเข้ามาเกี่ยวข้องได้ไปขังเขาต่างๆนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าถ้าเกิดเขาอยู่เนี่ยมีการที่เกิดปัญหาคือเขาอยู่นี่แหละครับมีการกระทบกระทั่งกันทะเลาะเป็นทำร้ายร่างกายเป็นอะไรเข้าไปเป็นข้อหาหนักไปอีกงั้นหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งในส่วนนี้นะครับเอานะครับดังนี้ก็หลักกฎหมายที่ท่านต้องไปดูก็คือในเรื่องของการเช่ากฎหมายแพ่งอยู่ที่มาตรา357 358นะครับผิดสัญญาเช่าก็คือไม่ชำระค่าเช่ามาตรา560นะครับ บางท่านถามว่าไม่มีสัญญาเช่าได้ไหมครับไม่มีก็ได้นะครับฟ้องไล่ได้ครับเราใช้มาตรา336ในเรื่องของเจ้าของกรรมสิทธิ์นี่คือทางแพ่งนะครับส่วนทางอาญาก็จะมีลักทรัพย์334 335ลักทรัพย์เหตุฉกรรจ์นะครับบุกรุก362 364 365นะครับทำให้เสียทรัพย์358เนี่ยสมมตินะครับ นี่ก็คือ หลักสำคัญที่ผม นำมาเบื้องต้นท่านใดมีข้อคิดเห็นนะครับหรือมีข้อแนะนำข้อชี้แนะ นะครับเป็นนักกฎหมายด้วยกันก็เพิ่มเติมได้ครับนะฮะเพิ่มเติมเข้ามาได้จะได้มีประเด็นเพื่อให้เกิดประโยชน์ ต่อสมาชิกต่อบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับไม่ว่าจะสมัครใจไม่สมัครใจถ้าเกี่ยวข้องกฎหมายแล้วต้อง เรียนรู้กฎหมายนะครับมีสมาชิกถามว่าแล้ว ห้องเช่าห้องชุดนี้เหมือนกันครับ ที่ไปอยู่เขาไปครอบครองโดยอาศัยสิทธิ์เขาครับเหมือนกัน นะฮะอาศัยสิทธิ์ของเขาโดยสัญญาเช่านะครับก็เหมือนกัน นะครับเอานะครับนี่คือเบื้องต้นนะครับท่านใดมีประเด็นข้อกฎหมายที่น่าสนใจนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผมอาจจะเกิดมีข้อมูลในแล้วก็คืออาจจะไลฟ์สดให้เลยแต่เกิดไม่มีข้อมูลก็จะดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็นำมาฝากสมาชิกในวันถัดไปนะครับอนาคตก็จะลง ข้อกฎหมายนี่เพิ่มเติมขึ้นนะครับสำหรับผู้เช่า รายใดที่มีคดี ในลักษณะดังกล่าวนี้อยู่ก็สามารถที่จะปรึกษาเข้ามาได้นะครับถ้ามีสัญญาเช่ามีระบุพวกนี้ไว้ก็พยายามนำเอกสารนั้นเข้ามาให้ท่านพนักงานสอบสวนได้ดูได้พิจารณาข้อกฎหมายต่อไปนะครับถ้าหลุดไปแล้วก็ให้ท่านพนักงานดูนะครับหรือนำไปใช้ชั้นศาลต่อไปนะครับซึ่งทำให้ท่านสามารถที่จะ หลุดพ้นจากข้อหาได้นะครับนำออกมาเร็วก็หลุดพ้นเร็ว นะครับ ในวันนี้ก็กฎหมาย เรียนรู้กฎหมายกับผมนะครับทนายนครเบื้องต้นก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูมีหัวข้ออะไรที่ดีๆก็นำมาฝากสมาชิกนะครับสวัสดีครับ